มาถึงเรื่องเหลือเชื่อค่ะ ดิฉันดูปุ๊บดิฉันก็ต้องยกมือเกาศีรษะเลยค่ะไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณสุวิทย์
ฮะ ฮะอะไรครับ
คุณรายงานข่าวมาหลายปีนะอายุ
เออ
หกสิบ กว่าเนี่ยคุณเคยเห็นไหมคะ
ครับ
เครื่องบินติดอยู่ใต้สะพานลอยค่ะ
อ๋อมายังไงอ่ะเออ
นี่ทุกคนก็ต้องถามเหมือนคุณสุวิทย์ค่ะ
เออ อุ้ย
มายังไงล่ะน่ะ
จริงเหรอนะครับ
ไปติดอยู่ได้ยังไง
เออ โอ
คือเครื่องบินลำนี้
้ ที่ไหนอะครับเนี่ย
ไม่ได้ใช้แล้วอยู่ที่กรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียเขานั่นนะคะคือตอ้นนี้เขาก็อยากจะย้ายมันออกไปที่อื่น
โอ ครับ เออ
แต่ว่าคงคิดคำนวณกันผิดนะคะว่าจะต้องใช้ถนนเส้นนี้เส้นนี้นะลืมวัดความสูงของเครื่องบินกับสะพานลอยหรือเป้ล่า
โอ ครับ
ปีกก็ถูกถอดออกแล้ว
ขนมา โอ
ใช่ข้นไปขนมาลากไปลากมาติดแงกแต่ที่ดิฉันงงคือส่วนหัวมันเข้าไปได้แล้วนะ
ครับ เออ เออครับแล้วหางล่ะ
แล้วทำไมมันติดอยู่ตรงนั้นหรือว่าเครื่องบินมันมีหนอกมีนูนอยู่ตรงกลางลำก็ไม่รู้นะคะติดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะก็ทำยังไงดีส่วนปีกนั้นก็ถูกถอดไปแล้วใครเห็นถ้าดิฉันเห็นนะฉันก็ต้องไปยืนถ่ายรูปนะ
อืมครับ เออ เออครับ เออครับ อื
เพราะว่านานๆจะได้เห็นสักทีแต่คนที่ไม่ประทับใจไม่ไม่ประทับใจเลยก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่วางแผนนะคะเพราะว่า
ม เออ อื มครับ
คนก็สวดกันเลยละค่ะว่าทำไมคิดยังไงไม่วางแผนดีๆปล่อยเครื่องบินมาติดสะพานลอยได้นะคะ
เออ เออครับนี่นะนี่ละนายนะประเทศอินเดีย
โอ้โหอ๋อคุณพูดภาษาอินเดีย
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง